บัดนี้ถ้าออกมาพร้อมกันหมูนี่ ขายจั่งใดครับ การขายนี่
ก็ โดยมากอะ45วันพอค่ะเพิ่นก็สิติดต่อมาเนาะเพราะว่าถ้าคลอดออกมานี่เราก็โพสต์ลงในกลุ่มอันเกษตรกรคนเลี้ยงหมูป่านะ
อืม ครับ
ค่ะพอค่ะเพิ่นก็สิล็อกไว้เนาะเพิ่นก็สิติดต่อเรามาถึงเวลา
อืม ครับ
ค่ะแต่ว่าถ้าเราสมมุติว่าต้องการขายก่อนที่เขาจะติดต่อมาคือว่าเราพร้อมที่จะขายเราบ่ทันบ่หยังจั่งซี้เราก็ติดต่อเพิ่นไป
ครับ
ค่ะคันรับกันได้ก็ให้เพิ่นมาเอา
เพิ่ นมาในเขตบริเวณใดครับ
เพิ่นก็มาเรื่อยเดะเพิ่นมาเขตเราเรื่อยเดะ
ทุก เขตภาคอีสานเลยแม่นบ่ครับ
แม่นค่ะเขตปทุมราชอันพี่นี่สิส่งอำนาจ
อืม
กับเขมราฐพ่อค้าอยู่เขมราฐจะมาเอานำพี่ประจำ
ครับ อยู่ใกล้โซนใดก็ส่งโซนนั้นแหล้วเนาะครับ
แม่นจ้ะผู้ใดให้หลายก็ให้ผู้นั้นล่ะ
<laughs> โอ้ แต่เขาไป
<laughs> เรื่องกัน10บาท20บาทก็เอาพอได้ค่าห้ำ
ครับ ช่องทางจำหน่ายก็มีจักแบบครับ
ก็
คุณเอื้อย
โดยมากก็สิเป็นพ่อค้ามารับเนาะค่ะ
ตัวหลักเลยคือพ่อค้ามารับ
ตัวค่ะแม่นค่ะหนึ่งแล้วเราได้เงินก้อน
อืม
แล้วก็เป็นปากต่อปากชาวบ้านเนาะค่ะเนาะกินกันทั่วไปบ้านเราจั่งซี้นะค่ะเว้าไปต่อกันไปว่าเออมันบ่มีมันนะมันนู่นนั่นนี่เว้ากันไปจั่งซี้นะค่ะก็มาซื้อก็เป็นรายได้รายวันรายอาทิตย์ไป
ครับ อา ครับ ครับ อืม ครับ
แต่ว่าถ้าหลักๆเลยก็สิเป็นอันให้เพิ่นมารับเอาไปเป็นชุดๆค่ะจั่งได้เงินก้อนเนาะ
ครับ
ประมาณ
โอ้ ดีเนาะครับเนาะ สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้พบพ้อกันกับบ่าวฉลามทองเนตรอีกคือเก่าคือเดิมครับพี่น้องครับกำลังหว่านข้าวหว่านน้ำครับพี่น้องมื้อนี้จะพาพี่น้องมาเบิ่งนะครับหนึ่งอาชีพนะครับเสริมนะครับ หลายคนอาจจะเฮ็ดเป็นอาชีพหลักก็ได้นะครับเด้อก็คือเลี้ยงหมูป่านะครับก่อนอื่นไปทำความรู้จักกับเอื้อยเพิ่นก่อนนะครับเนาะเอื้อยครับสวัสดีครับผมแนะนำตัวให้พี่น้องเฮารู้จักนะครับ
ค่ะชื่อสุภาพรบุญจันทร์ค่ะ
ครับ พิกัดตั้งอยู่ไสครับเอื้อย
บ้านเลขที่228หมู่6ตำบลห้วยอำเภอปทุมราชจังหวัดอำนาจเจริญค่ะ
ครับ ตอนนี้พัฒนาฟาร์มอย่างคักแล้วเนาะเอื้อยเนาะ
<laughs> แม่นค่ะ
โอ้เต็มที่แฮงนะครับ
เพิ่มหลังคาใหม่มาฝั่งนี้
เมื่อก่อนมันฝนสาดเนี่ยบ่ครับ
แม่ค่ะฝนตกแห้งเปียกแห้งก็เลย
โอ้
เพิ่มขึ้นให้เพิ่นอยู่สำบายขึ้นแล้วก็เพิ่มแม่พันธุ์อิหยังมา
ครับ งามกว่าเก่า
<laughs> ดีกว่าเก่า
อืม
ใครก็ฝนตกคือเก่า
โอ้ นี่แหละครับพี่น้อง เอ้า พาพี่น้องเฮาย่างเลาะเบิ่งนะครับ อัปเดตใหม่นะครับ เป็นจั่งใดครับ สะอาดสะอ้านนะครับ
ค่ะ
แทบจะบ่ได้ถือกินเลยเด้อครับเด้อ เพราะว่าบ่ได้ใส่อาหารโดยตรงแม่นบ่ครับ
แม่นค่ะบ่ได้ใส่อาหารโดยตรงช่วงนี้เป็นหน้าบักม่วงก็เอาบักม่วงมาให้กิน
โอ้ มีผลไม้นำ
แม่นจ้ะก็มีแมงวันจักหน่อยมานำบักม่วง
ครับ โอ้ เป็นหมูป่าเลือดผสมคือเก่าแน่นอนครับเอื้อย
แม่นค่ะ
โอ้ นำเข้ามาใหม่นี่จักโตครับ
นำเข้ามาใหม่มีสองสามตัวค่ะแล้วก็มีขายออกไปนำแล้วก็มีมาใหม่นำนะ
2-3โต โอ้ ที่เราเห็นน้อยๆแต่กี้พอเขาได้ลูกขึ้นมามันก็ตัวใหญ่ขึ้นเนาะครับเนาะโครงสร้าง
แม่นค่ะตัวใหญ่ขึ้นแล้วก็มีแบบได้ราคาขายออกไปนำจั่งซี้นะค่ะ
อืม ครับ
ตัวนี้ก็ได้มาใหม่ค่ะ
โอ้ ได้มาใหม่งามเลยเนาะครับเนาะ
ค่ะ เขาบอกว่าเป็นสายลูกดกจั่งซี้นะค่ะ
โอ
ได้มาใหม่แต่ก็ผสมแล้วล่ะค่ะได้เดือนกว่าแล้วเอามาผสมพ่อพันธุ์เจ้าของท้องแล้วค่ะท้องแล้ว
้ โอ้ ท้องแล้ว ที่ม่วนเราเห็นนี่มันท้องเบิดบ่ครับหรือจั่งใด
ท้องทุกโตค่ะ เพราะว่า
ท้องทุกโตเลย
งวดที่แล้วก็คือออกพร้อมกันเก้าแม่เนาะค่ะ
เก้าแม่
แม่นค่ะผลผลิตก็อยู่67โตลูกมัน
โอ้รับทรัพย์
ค่ะ <laughs> ก็ตุ้ยไป3-4โตอยู่เพราะว่าแม่เพิ่นทับเพิ่นออกกลางคืนก็เฝ้าบ่ได้เฝ้านะค่ะ
<laughs> อืม ครับก็เป็นเรื่องธรรมดา
ค่ะ เป็นเรื่องธรรมดา
โอ้ช่วงนี้แฮ่ง งัวเขาแฮ่งว่าซากันอยู่เนาะครับเนาะหมูก็เลยเป็นที่นิยมเลยบัดนี้
<laughs> หมูก็เลย <laughs> แม่นอยู่ค่ะ
โอ้ เอาครับเอื้อยบัดนี้อู้ <laughs> ตัวนี้เป็นลูกคอกใดครับนี่
อันเป็นลูกคอกสุดท้ายค่ะคอกสุดท้ายที่ออกเพราะว่าแปดแม่ก่อนนี่ก็คือขายยกออกไปเบิดแล้ว
ครับ
เพราะตอนนี้ก็ผู้นี้อันน้องหมู่
น้องหมูเลย
ก็แม่นค่ะ ก็เลยว่าเก็บไว้เก็บไว้เผื่อไผอยากเอาไปย่างไป
ป๊าด
หัน
ครับโอ้มีตัวงามๆเลย
ค่ะบ่แม่นว่าขายยกอะนะจ้ะ
ครับ
ขายเป็นโตโลละ100หน้าคอกคือเก่า
โอ้
จ้ะ
ครับผม
ก็เลยเก็บไว้ชุดหนึ่งพอได้รองรับลูกค้าเก่า
อืม
เผื่อเพิ่นอยากเผื่อถูกเลขถูกเบอร์
ครับ หามีโชคมีหมานก็ได้
<laughs> ค่ะมีโชคมีหมานคิดอยากมื้อนั้นละ
จำหน่ายนี่จำหน่ายจั่งใดครับนี่
โลละ100หน้าคอกจ้ะสั่งกิโลหน้าคอกเห็นกันไปเลย
โลละ100
แม่นค่ะโลละ 100 บาท3 โลก็300
ห้วย ถ้าแม่น 3โล300
ค่ะ
ห้วย <laughs> ตัวนี้มันสิเฉลี่ยเท่าใดครับส่ำนี้เริ่มขายแล้วบ่
ก็ขายค่ะ ผู้ใดมักโตส่ำใดก็เลือกเอาเลย
อ
รุ่นืนี้พอดีหันนี่ค่ะนี่รุ่นนี้6
ม
โลเลยนี่
บ่
แม่นค่ะ
โอ้ก็
แนมเบิ่งสิเพิ่นผู้น้อยเนาะค่ะเวลา
ขึ้นตาชั่งแล้วมัน
อันนั้นแล้วมัน เวลาอันชำแหละแล้วผู้ใหญ่
<laughs> โอ้ ป๊าดพี่น้องครับ
<laughs>
เป็นตาออนซอนแรงเด้อครับเด้อ แล้วก็สมบูรณ์แรง
ส่งออกหลายๆแห่งตันสอด
บ่ครับคือสิแล่นแตกสวดๆ
แม่นค่ะ แม่นค่ะ
พื้นที่โครงสร้างเรานี่เฮ็ดเตรียมไว้หม้องนี้ก็คือสำหรับ ลูกหมู
สำหรับอนุบาลค่ะ
ลูกหมูน้อย
แม่นค่ะ ที่แรกนั่นจะเปิดประตูไว้จั่งซี้เนาะค่ะเนาะบัดนี้ก็ให้เด็กน้อยเพิ่นนั่นออกมาเล่นแล้วก็กินหัวอาหารอยู่นี่เลย
โอ้ ครับ อ
เพราะแต่นี่เป็นปัญหาก็คือเพิ่นเกิดบ่พร้อมกัน
ืม อ๋อ
แล้วออกนมบ่พร้อมกัน
ครับ
ถ้าเราปิดคอกนี้เพิ่นก็แล่นไปกินนมคอกนั่นเป็นปัญหา
โอ
ค่ะแบบว่าเพิ่นไปแย่งนมน้องกินน้องอ่อนแอกว่าน้องก็บ่สู้
้ ครับ ครับ
ก็เลยกลายเป็นอนุบาลคอกไผคอกมันมาเทื่อนี้
อ๋อ
ออกนมเสร็จไผเสร็จมัน
อ๋อ
อนาคตก็สิอาจจะเพิ่มขึ้นมาอีกจักสองล็อกพอได้อนุบาลรุ่นไผรุ่นมัน
ครับ
เพราะว่าสังเกตเบิ่งเพิ่นมักไปญาดนมน้องกิน
อื
ค่ะ
ม
ก็เป็นปัญหาของมันอยู่
ครับบัดเอื้อยครับเวลามันออกมาหลายๆนี่ เฮาก็เอาไว้ครับมีออกมาข้างนอกบ้าง
แม่นค่ะให้เล่นเลย
ถ้ามันขนาดไซส์เดียวกันแล้ว
รุ่นที่บ่ทันได้ออกนมสิปล่อยเล่นไปเลย
อ๋อ
พอตอนรุ่นใดออกนมสิจับขังไว้แนวนี้แยกเพิ่นไว้
โอ้
ปิดแม่เพิ่นไว้แล้วก็เอาเพิ่นมาขังไว้นี่แต่ว่าถ้าเพิ่นบ่ได้ออกนมก็ให้เพิ่นมาแล่นเล่นข้างนอกแล้วก็ให้ไปกินนมกินนมอิ่มก็มาแล่นเล่นจั่งซี้นะค่ะ
ครับ อืม โอ้
อันนี้เอาออกนมเด็ดขาด
<laughs>
ล่อไปก็เลยเอามาขังไว้ต่างหากถ้าใส่ไปกวนแม่ได้นี่
บัดนี้ถ้าออกมาพร้อมกันหมูนี่ ขายจั่งใดครับ การขายนี่
ก็ โดยมากอะ45วันพอค่ะเพิ่นก็สิติดต่อมาเนาะเพราะว่าถ้าคลอดออกมานี่เราก็โพสต์ลงในกลุ่มอันเกษตรกรคนเลี้ยงหมูป่านะ
อืม ครับ
ค่ะพอค่ะเพิ่นก็สิล็อกไว้เนาะเพิ่นก็สิติดต่อเรามาถึงเวลา
อืม ครับ
ค่ะแต่ว่าถ้าเราสมมุติว่าต้องการขายก่อนที่เขาจะติดต่อมาคือว่าเราพร้อมที่จะขายเราบ่ทันบ่หยังจั่งซี้เราก็ติดต่อเพิ่นไป
ครับ
ค่ะคันรับกันได้ก็ให้เพิ่นมาเอา
เพิ่น เพิ่นมาในเขตบริเวณใดครับ
เพิ่นก็มาเรื่อยเดะเพิ่นมาเขตเราเรื่อยเดะ
ทุก เขตภาคอีสานเลยแม่นบ่ครับ
แม่นค่ะเขตปทุมราชอันพี่นี่สิส่งอำนาจ
อืม
กับเขมราฐเพราะค่ะเขมราฐจะมาเอานำพี่ประจำ
ครับ อยู่ใกล้โซนใดก็ส่งโซนนั้นแหล้วเนาะครับ
แม่นจ้ะผู้ใดให้หลายก็ให้ผู้นั้นล่ะ
<chuckles> โอ้ แต่เขาไป
<laughs> ลื่นกัน10 บาท20 บาทก็เอาพอได้ค่าห้ำ
ครับ อืม โอ๊ย เว้าถึง เรื่องอาหารการกินนะครับ เอื้อยว่าให้รำบ่ครับเป็นหลัก
แม่นค่ะ
โอ้
ห้ำแล้วก็ผสมถั่วเขียวมื้อนี้เพิ่นเอาลูกออกนมใหม่ละสมให้ก็ติด
อืม ครับ
เพราะว่าถ้าขุนเพิ่นคักหลายเพิ่นก็มีปัญหาตอนสมเนาะค่ะเนาะถ้าเพิ่นอ้วนหลายเพิ่นอยากเป็นอยากติดยากจักหน่อย
อ๋อ ครับ
เพิ่นก็สิโทรมแหน่ญ้อนว่าเอาลูกเพิ่นออกนมพอลูกออกนมได้2
โอ้
อาทิตย์เพิ่นก็เป็นสัดเนาะค่ะเนาะ
ครับ
เป็นสัดรอบแรกก็ผสมเลยแต่ก็บ่มีปัญหาว่าสมสองรอบจักเทื่อเดะ
อืม บ่
จ้ะเพราะแต่เลี้ยงอยู่นี่มา3 ปีนี่คือผสมครั้งหนึ่งนี่จะผสมเช้าเย็นเช้าสมมุติจั่งซี้นะคะ
ครับ
จะผสมสามรอบก็ติดเลยบ่ว่าบ่ติดจักเทื่อบ่ว่าสมบ่ติดจักเทื่อ
อืม บัดนี้เราเฮ็ดคอกปูนจั่งซี้ ข้างล่างบ่ได้เทพื้นเนาะครับเนาะ เบิ่งจาก
บ่ค่ะ
อันนี้แล้ว พอเราได้กวาดขี้มันคือจั่งคอกนี้เลยแม่นบ่ครับเอื้อย
แม่นค่ะตัวนี้อันปล่อยแม่พันธุ์ท้องออกไป
อ๋อ อืม
จ้ะที่แรกอะมีความคิดว่าอันนี้เพิ่นก็ดีอยู่เนาะค่ะแต่ว่ามีความคิดว่าอยากได้รุ่นใหญ่
อา ครับ
ค่ะก็เลยสิพัฒนาขึ้นแบบว่าสิคัดแม่น้อยออกแล้วก็สิเอาแม่ใหญ่เข้ามา
โอ้ โครงสร้างใหญ่
ค่ะโครงสร้างใหญ่เพราะว่าหนึ่งล่ะลูกเพิ่นก็ให้หลายแล้วก็ให้ตัวใหญ่ใหญ่ไว
ครับ อืม
รุ่นนั้นสิให้ลูกหลายลูกดีแต่ก็ใหญ่ช้าอยู่เดะ
ครับ
ค่ะ
อืม โอ้ ตัวนี้เป็นสายพันธุ์ใดครับนี่ โอ้ผมนึกแต่ว่าออกคอก
คนเลี้ยงหมูนี่
บ่
ผู้ต้อนหมูเอ้ยได้ย้อนก็ได้
โอ้
เพิ่นนี่ก็ผสมแล้วจ้ะ
นี่เนาะครับโอ้อู้
ผสมได้อาทิตย์หนึ่งแล้วผู้นี้ก็ได้
ยามเขาออกเนี่ยก็คือพร้อมกันเลยเนาะครับเนาะ
แม่นค่ะเพราะว่าเพิ่นผสมไล่เลี่ยกัน
โอ้เบิ่งดีครับพี่น้องการจัดโซนของเพิ่น นะครับ ดีแฮงครับพี่น้องครับ บัดนี้ให้เขากินเขานอนจั่งซี้มันเป็นธรรมชาติของเขาบ่ครับ
แม่นค่ะสังเกตเบิ่งเพิ่นบ่มักคอกปูนดอก
บ่
แม่น
อ๋อ
แล้วเพิ่นก็จะฉลาดของเพิ่นสังเกตเบิ่งว่าเพิ่นจะกินหม้องหนึ่งขี้หม้องหนึ่งนะ
อืม
เฮาให้กินหม้องนี้ก็จริงแต่เพิ่นก็สิขี้ของเพิ่นหม้องหนึ่งเพิ่นก็สิมีหม้องนอนของเพิ่นนะ
ครับรู้จักความ
แม่นค่ะ
มันบ่เต้นออกบ่ครับคอกต่ำๆส่ำนี่
บ่เดะแม่นหิวแม่นหยังซุว่าเราให้อาหารเพิ่นก็แค่ขึ้นมาจ่องซื่อๆบ่เห็นเพิ่นเต้นออกจักเทื่อ
โอ้บ่แม่นหมูขาวเลยเนาะครับเอื้อยเนาะ
ค่ะ แล้วก็บ่ว่าแบบกัดกันอิหยังจั่งซี้นะค่ะก็บ่
โอ้ ครับ แผงหลังนี้มีทุกตัวนะครับบ่ว่าตัวเมียตัวผู้
แม่น แผงหลังสิมีทุกตัวจ้ะแต่ว่าผู้นี้เพิ่นผลัดขนค่ะนี่เพิ่นผลัดขน
โอ้ทายขนคือกันบ่ครับโอ้
แม่นค่ะเพิ่นถึงช่วงผลัดขนเพิ่นแบบว่าคลอดลูกแล้วพอแต่นี้เพิ่นก็เอาลูกออกนมเพิ่นก็สิผสมแล้วเพิ่นก็สิผลัดขนพอเพิ่นท้องแก่เพิ่นสิงามแบบนี้เลยเดะ
มาเกี่ยมกะล่อนดีแท้ โอ้เอ้า จับได้คือกันบ่ครับนี่
แม่นค่ะเพิ่นผลัดขนทุกรอบเดะปีละสองเทื่อ
มันจะบ่ดุร้ายแม่นบ่ครับช่วงนี้มันจะบ่อันนี้บ่ครับเราจับได้เลยแม่นบ่
สังเกตเบิ่ง บ่เป็นหยังค่ะหมูอยู่นี่ทุกตัวบ่เป็นหยังเราก็แบบว่าเราเลี้ยงเพิ่นเราเว้านำเพิ่นแม่นเพิ่นจำกินได้
มันถือกิน โอ้ ถือกินคุมื้อผู้ให้อาหาร
ก็โตรู้นำเดะ
บ่
โตรู้ก็รู้โตร้ายก็ร้ายแหน่อยู่
ครับ
ธรรมดาแล้วแต่โตเนาะแล้วแต่นิสัยของแต่ละโต
ธรรมดาของสัตว์เนาะครับเนาะ
สองเพิ่นนี่เพิ่นจะนิสัยดี
ตัวบ่รู้เราก็จำหน่ายออกไป
แม่นจ้ะโตบ่รู้ก็จำหน่ายเพราะว่าอันตรายเนาะ
<laughs> บัดนี้หมูใหญ่จั่งซี้พ่อค้าเพิ่นรับบ่ครับ
ลาบจ้ะก็เป็นตีเป็นเนื้อ
เพิ่นให้หลายปานใดครับจั่งซี้
ถ้าจั่งซี้เพิ่นก็สิแบบตีเป็นถ้าสมมุติว่าหมูท้องว่างเนาะค่ะเนาะ
ครับ
ก็2,500 3,000 3,500จั่งซี้นะค่ะแล้วแต่ความสมบูรณ์
ครับ
แล้วแต่อายุจั่งซี้นะ
แล้วแต่ตัวหมู
แม่นค่ะ
ครับ
คันจ่อยแรงเพิ่นก็ตามราคานะค่ะคันสมบูรณ์ดีบ่มีลูกก็ แต่ว่าถ้าจำหน่ายออกก็เน้นที่เพิ่นท้องจัก3 เดือนจั่งซี้สิได้ราคากว่ากันนะคะ
ครับ โอ้ออนซอนยามเขาออกเด้อครับคือสิคักเนาะ
โอ๊ยค่ะ
<laughs> แตกสวดๆเลย
แม่นเสียดายเนาะบ่ได้ให้มาถ่ายตอนเพิ่นคลอดแหม 60กว่าตัวหลายแรง
ครับ เดี๋ยวสิมีโอกาสนี่แหละครับรุ่นต่อไปนี่แหละ
สิงหาเนาะค่ะเนาะถ้ามันออกมาสิติดต่อให้มาให้พามาเบิ่งเป็นตาออนซอนค่ะ
ครับ บัดนี้พี่น้องหลายคนอาจสิสงสัยนะครับ ว่าหม้องน้ำกินอยู่ไสครับ
อั่นเพิ่นจ้าอยู่นี่เนาะบ่ได้ให้น้ำเดะค่ะ
บ่
แบบว่าเพราะว่า ให้เพิ่นกินเป็นอาหารเหลวเนาะเป็นรำผสมน้ำผสมกากถั่วผสมเศษผักหยังจั่งซี้นะค่ะเป็นน้ำเป็นอาหารเหลวบ่ได้ให้กินแบบอาหารผงรำผงว่าจั่งซี้นะค่ะ
อ๋อ ครับ ครับ
ก็เคยให้น้ำเพิ่นแล้วเพิ่นก็คว่ำถิ้มเทถิ้ม
ครับ
เฮ็ดคว่ำถิ้ม
โอ
นอนเล่น้บ่กิน ค่ะก็เลยบ่ได้ให้น้ำให้แต่หมูน้อย
ครับ ก็เลยให้กินเป็นไปพร้อมกับอาหารไปเลย
แม่นจ้ะ
โอ้
ให้วันละสองครั้ง เฮ็ดน้ำเป็นเหลวไปเลยนะค่ะ
เอาเฮาเกียร์มันหรือบ่ครับนี่มันคือบ่ค่อยแอว
ยัง <laughs> ได้เกลี่ย
ยังบ่ทันได้เกียร์ โอ้โห
<laughs> ยามมื้อเช้าเพิ่นก็สิอิ่มแหน่
อ๋อขนาดบ่ค่อย อันนี้เด้อครับนี่ ยังบ่ค่อยแอวเลย
อาเดี๋ยวเพิ่นเห็นพ่อบ้านมาเพิ่นรู้ว่าสิได้กินเพิ่นเริ่มกินแล้วพู้นผู้นั้นเริ่มขอกินแล้วเด้อพู้น
ก็ฮ้องอุดอีดธรรมดา อืม แล้ว อีกอย่างหนึ่งช่วงนี้บักม่วงก็หลาย
แม่นค่ะ
กินได้
แม่นกินบักม่วงแทนอาหารไปเลย
โยนให้เป็นหน่วยไปเลยจั่งซี้บ่ครับ
แม่นจ้ะให้ผู้ละครึ่งถังครึ่งถังไปเลย
โอ้ เขาก็ยำเขาแทะของเขากิน
แม่นจ้ะก็ยำแตกโป๊ะๆเลยสังเกตเบิ่งว่าเพิ่นมีแต่เม็ดบักม่วง <laughs> เหนียวๆๆๆๆเพิ่นขอกินเพิ่นขอกินเพิ่นรู้ว่าสิได้กินแล้วนี่
อ๋อ <laughs> อ๋อ ครับ
<laughs> เริ่มอ้วนอัวกัน
โอ้
ผู้นี้ก็ท้องแล้ว
ครับ เอาฝั่งนี้ ให้น้ำอยู่แม่นบ่ครับ
ให้จ้ะเพราะว่าเพิ่นเป็นเด็กน้อย
ถ้าเป็นหมูน้อยจั่งซี้ อ
เพิ่นกินืหัวอาหารเดะ
ม โอ้ตัวนี้เราอยู่ช่วงขุนแม่นบ่ครับ
แม่นจ้ะอยู่ช่วงขุน
ขุนซะก่อน
แม่นค่ะ
ตัวนี้เด้ครับ
ผู้นี้ก็แม่พันธุ์ท้องคอกที่สองจ้ะผู้นี้
ปลาเผือกบ่ครับน่ะ
ปลาเผือกจ้ะ
โอ้ เขา
เป็นหมูลูกคอกเนาะเลี้ยงมาแต่เกิด
อืมเราเอาตัวน้อยมาเลี้ยงเลย
อยู่ว่า เลี้ยงจากแม่เพิ่นค่ะ แม่เพิ่นคอกนั้น
<laughs> โอ้มันสอดมันสอดออกมาบ่ครับ
<laughs> ก็เลือกไว้ แม่ค่ะสอนออกมาสี่ตัวก็เลี้ยงไว้เบิดเลยพอแต่
อ๋อ
ท้องก็ขายออก
ครับ
ถ้าคนเลี้ยงสวยืงามเอาไปเลี้ยงก็ได้ราคาค่ะ
อ ม ครับ โอ้ เป็นของแปลกคือกันนะครับเนาะ
เพิ่นท้อง <laughs> ค่ะท้องนี่เด้ท้องใหญ่แล้วจ้ะเจ้าแม่แล้ว
ท้องคือกัน ทั้งเบิดเก่าแม่เลยเนาะครับเอื้อยเนาะ โอ้ คักอีหลีครับ พี่น้องครับบัดนี้ตั้งแต่เราเลี้ยงมานี่มันประสบโรคภัยอิหยังบ่ครับเอื้อยครับ
ท้องเสียเนาะค่ะเนาะ
ท้องเสียสิเป็นหลักเลย
แม่นค่ะ ท้องเสียแบบว่าช่วงแบบออกมาใหม่ใหม่จั่งซี้นะค่ะก็สิมีท้องเสียแหน่อยู่
อืม ครับ
ถ้าสมมุติว่าแบบว่าเปลี่ยนอาหารแหน่กะทันหันแหน่แล้วก็ช่วงออกนม
อืม
เพิ่นสิมีปัญหาแบบเราเอาออกนมแม่เนาะแล้วมากินหัวอาหาร
ครับ
ทั้งทั้งที่เราแบบว่าทดลองก่อนไว้แล้วเดะแต่ว่าถ้าออกนมแม่กะทันหันมากินหัวอาหารเพิ่นก็สิมีท้องเสียจัก4-5มื้อกว่าเพิ่นสิปรับตัวได้เนาะ
ครับ อ๋อ 4-5 มื้อ ทางแก้มีบ่ครับถ้าสมมุติว่าเป็นร้ายแรง
ก็เอากล้วยดิบให้กินกล้วยดิบ
กล้วยดิบ
ยอดกล้วย ใบกล้วยจั่งซี้นะ
ของฝาดแม่นบ่ครับ
แม่นค่ะ ของฝาด
อ๋อ ของฝาดช่วยได้
ค่ะ เพิ่นก็สิดีขึ้น
ครับ
ก็สิมีช่วงโทรมโทรมแหน่ช่วงออกนม4-5มื้อ พอเพิ่นปรับตัวได้เพิ่นก็เซาค่ะ
อืม ครับ
มีปัญหาแค่ท้องเสียนี่ล่ะ
บัดนี้ย้อนกลับไปอีกจักหน่อยช่วงเขากำลัง คลอดเด้ครับเราได้ดูแลจัดการเขาจั่งใดแหน่ครับเอื้อย
ก็สังเกตเนาะค่ะเนาะ เพราะว่ามันก็สิมีอาการมันก็สิเป็นเหมือนเพศบวม นมไข่อิหยังจั่งซี้นะค่ะกระวนกระวายกินอาหารน้อย
อา ครับ
เราก็สังเกตเบิ่งเพิ่น ญ้อนว่าสังเกตหยัง ญ้อนว่าย้านเพิ่นทับลูกเนาะ
ครับ
เพิ่นออกเพิ่นสิหมุนตัวหมุนตัวเพิ่นก็สิเจ็บจั่งซี้เนาะ
อา
บางทีก็นอนให้ลูกกินนมบ่ได้เบิ่งจั่งซี้อาจสิทับลูกผู้อยู่ทางใต้จั่งซี้นะ
ครับ ครับ
ก็เราก็คอยไล่คอยหยังเพื่อว่าลดการสูญเสียเนาะ
อืม ครับ
แต่บางตัวเพิ่นลักออกจั่งซี้เราบ่เห็นลางเทื่อเพิ่นก็ทับตายอยู่ค่ะ
อ
แต่ว่าถ้าเรารู้เราสังเกตว่าเห็นตอนเพิ่นออกเราก็ระมัดระวังเราก็เฝ้า
ืม โอ
เออ ถ้าเพิ่นออกครบแล้วเพิ่นกินนมครบแล้วก็สิบ่ทับแล้ว
้ อืมคือเฮามาบ่ได้ฉีดยาบ่ได้ทำคลอดบ่ได้ตัดสะดืออิหยังตัดหาง
บ่ บ่ค่ะมีแต่เบิ่งเพิ่นออก <laughs> ค่ะมาซ้อม
มาซ่อม โอ
ว่าเพิ่นสิ้ได้จักโตจั่งซี้ล่ะค่ะ
ครับ สูงสุดได้จักตัวครับเอื้อย
สูงสุดก็13อยู่เดะค่ะ
13 โอ้ต่อหนึ่งแม่
แม่น แม่นค่ะ
บัดนี้
ถ้าแม่ใหญ่ๆก็15จั่งซี้นะค่ะ
โอ้ถ้าน้อยสุดเท่าใดครับ
น้อยสุด9
น้อยสุดเก้า
ค่ะ
โอ้เฉลี่ย
แต่ว่าถ้าแม่สาวนั้นเพิ่นแม่แรกก็6ก็ธรรมดาเนาะค่ะเนาะแม่
อืม แม่ท้องแรกนี่จะให้เนาะลูกน้อย
แม่นค่ะให้น้อยลางตัวก็3ซ้ำเคยได้3
อ๋อ อ๋อก็ต้องค่อยๆให้เขาปรับโครงสร้าง
ค่ะก็สิใหญ่ขึ้นเนาะก็สิใหญ่ขึ้นสมบูรณ์ขึ้น
อืม ตามปีบัดนี้ในการให้ลูกของเขานี่ปีหนึ่งมันสามารถให้ได้จักรอบครับ
ให้ลูกได้สองคอก
สองคอก
ค่อมปีเนาะจะว่า 2 ปีห้าคอกก็ได้มันค่อมปีกันเนาะ
อืม โอ้ ครับ
เพราะว่าเพิ่นท้องเทื่อละ4 เดือนจั่งซี้นะมันก็115 วันเนาะ
ครับ
ค่ะก็ช่วงให้นมลูกอีกเดือนนิดๆบางตัวเพิ่นก็เป็นสัดไว
อืม ครับ
เราก็ให้ลูกออกนมเพิ่นก็สิเป็นสัดเลยจั่งซี้นะค่ะ
ครับ
มันก็จะเหมือน10 เดือนนั่นแหละ
อืม
2 ปีห้าคอก
ครับ โอ้ แสดงว่านี่ถือว่าเลี้ยงง่าย
ก็เลี้ยงง่าย
เราใช้เวลาอยู่กับเขาก็จะแค่
บ่โดนค่ะ แบบ
2 ชั่วโมงได้บ่ครับต่อมื้อ
บ่ถึงค่ะเพราะว่าหมูเราบ่หลายแรงถ้าว่าหลายหลายมันอาจจะใช้เวลาแต่ว่าอันนี้ก็แค่เราผสมหัวอาหารผสมรำกับน้ำก๋วยเตี๋ยวเนาะเพราะว่าอั่นที่ขายก๋วยเตี๋ยวนะก็สิเอาน้ำก๋วยเตี๋ยวเศษผักเศษอาหารมาให้เพิ่นกินนะ
บ่ถึง อ๋อ อืม ครับ อ๋อ เศษอาหารก็กินได้เลย
ค่ะแนวมันเลยอ้วนดีนำกินน้ำก๋วยเตี๋ยว
โอ้ ครับอ้ายเลากำลังเอามาให้
แม่นค่ะ
ครับ
เพราะว่าอั่นใช้เวลาผสมแต่ละรอบนี่ก็หกกระป๋องเลย
หกกระป๋อง
ผสมรอบเดียวก็เทๆให้จั่งซี้นะค่ะก็ประหยัดเวลาเนาะ
ครับ โอ
มันบ่ห้ลาย
ครับ แสดงว่าอยู่ง่ายกินง่าย
ก็อยู่ง่ายกินง่ายค่ะ
น่าเลี้ยง อืม
ก็จั่งก็นี่นะค่ะก็จะให้กินแบบว่าเป็นเหลวแนวเนี้ยค่ะก็เลยกลายเป็นแบบเราก็
อืม ทีเดียวเลย
บ่ได้ให้น้ำจั่งซี้นะค่ะ
ครับ
แต่ก็ถามว่ามีปัญหาหยังบ่ก็เลี้ยงแบบนี้มาตลอดเนาะ
ครับ
เลี้ยงแบบนี้มาตลอด
อืม
บ่เป็นหยัง
เฉลี่ยต่อ อั่น เฉลี่ยต่อตัวนี่ ต่อรอบหนึ่งนี่ก็10เลยเนาะครับเนาะ
10อยู่
อืมถ้า
โดยเฉลี่ยบ่ต่ำกว่า
<laughs> ถ้าเก้าตัวนี่ก็โอ้90 100 100กว่าเลยร้อยโอ้ย
แม่นค่ะ เป็น งวดว่างหั้นนี่เพิ่นเป็นแม่สาวสี่ตัวแล้วก็เป็นแม่เก่าเนาะก็เลยได้67ตัวค่ะ
ครับ อ๋อ
ชุดที่แล้ว
ครับ แล้วหมูป่านี่ข้อดีมันดีกว่าพวกเหมยซานหรืออิหยังจั่งใดครับ หรือคือกันบ่
ถ้าตลาดแถวเราเนาะค่ะเนาะ
ครับ
เขาจะบ่รับหูตกเดะ บ่รับหูตกบ่รับปลาร้อยโอ้บ่รับปลาร้อยเพราะว่าหยังมันใหญ่ช้ามันเนื้อบ่นั่นมันจะเป็น
อืม
เหมือนหลังคมตูดแหลมเขาจะบ่รับเขตเราเนาะแล้วก็เป็น
อ๋อ ครับ
อันใดล่ะ เขาโดยมากเขาสิรับปลาผสม
ครับมักหูตั้งๆแม่นบ่ครับอืม
นี่นะ แม่นค่ะหูตั้งหูกลางหูเล็ก แต่ว่าถ้าหูตกนี่เขาสิหัก50
อ๋อ
บาทโลดเขตเฮานะ
โอ้เขตเรา
แม่นค่ะเขตทางอำนาจเฮา
อืม
เพิ่นก็บ่ค่อยรับเพิ่นพอเพิ่นบอกว่า
พ่อเคยถาม พ่อค้าบ่ครับว่าเขาส่งทางใด
เพิ่นว่าก็ส่งพู้นแหล้วส่งออกเวียดพู้นล่ะ <laughs> ค่ะเพิ่นมีตลาดใหญ่เพิ่นมีเถ้าแก่ใหญ่เพราะว่าเพิ่นบอกว่าเพิ่นจะรับเทื่อละ2-3,000โตจั่งซี้นะ
เวียดนาม อืม อ๋อ โอ้
แม่น
แสดงว่าเขตภาคอีสานเราก็เลี้ยงหมูหลายพอสมควรเนาะครับเอื้อยเนาะ
หลายเดะค่ะหลายอยู่หลายอยู่
ครับ
แล้วมันก็ต้นทุนน้อยเนาะ
อืม ต้นทุนน้อย
ต้นทุนน้อยก็เป็นหมูขาว
ครับ
แต่ว่าถามว่าการเลี้ยงนี่บางทีก็มองว่าก็ยากกว่าหมูขาวนิดหน่อยเพราะว่ามันเราต้องมีอาหารมีหยังก็หาอาหารให้มันกินแต่หมูขาวเหมือนเทแต่อาหารแล้วก็ล้างมันเนาะ
อ๋อ ครับ
ต่างกันแต่ว่าหมูขาวมันก็มีโรคมีหยังเนาะ
อืม ครับ
ก็ได้รักษายาก
ก็ดี ดีคนละแบบ <chuckles> แต่ว่า
เออดีคนละแบบ <chuckles> ฮอดยามกินข้าวอุ่นอั่ว
<chuckles> แต่ว่าถ้าคือจั่งว่าถ้าเรามีทุนพอสมควรก็ แล้วก็มีเวลาให้เขาก็ น่า น่าเอามาเฮ็ดเป็นอาชีพเสริมได้เนาะครับเอื้อยเนาะ
แม่นค่ะอาชีพเสริมได้
อืมเป็นใจรักนำเด้อครับพี่น้อง <chuckles>
แม่นค่ะ <chuckles>
อืม
ก็ใจรักนำเดะ
โอ้
มันก็มีกลิ่นมีหยังเนาะธรรมดาเนาะ
ครับ คือหม้องเอื้อยเฮ็ด ฟาร์มอยู่นี่นี่ก็ เฮ็ดคอกเขานี่
ค่ะ
ก็อยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะครับเนาะ
แม่นค่ะ
ก็ตัดปัญหาเกี่ยวกับมลพิษ
ค่ะ
บ่ว่าสิเป็นเรื่องเสียงกับ
ค่ะเรื่องเสียงเรื่องกลิ่นค่ะ
กลิ่น
ธรรมชาติมีกลิ่นแหน่เนาะค่ะหมูเนาะ <chuckles>
ก็จบ ครับ โอ้ ตัวนี้เป็นพ่อพันธุ์เราบ่ครับเอื้อย
แม่นค่ะพ่อพันธุ์เรา3 ปีแล้วค่ะผู้นี้
โอ้ มันคือเกียกขี้ดิน <laughs> ตาฮักเลยครับโอ้ธรรมชาติของเขาแบบนี้
เออ นี่ล่ะ แม่นค่ะ แม่นค่ะธรรมชาติของเพิ่นเป็นแบบนี้นี่ล่ะ
ครับ อืม
ก็คือถ้าสมมุติว่าเราให้น้ำเพิ่นเพิ่นก็สิเอามาเลือกแนวนี้บ่กินเดะ
ครับ โอ้บ่กิน
แม่นค่ะก็เลยเฮ็ดให้เพิ่นอันนั้นซื่อๆมันเลยกลายเป็นกินอาหารเหลวแบบนี้
โอ้ ครับนี่ก็เขาเอิ้นว่าธรรมชาติของเขา
แม่น
อืมเกียก
หน้านี้ก็จะมีแมงวันจักหน่อยเพราะว่าเนาะเอางวงเอาหยังมัน
ครับ ธรรมดา
ธรรมดา
อืม
นี่ล่ะ
โอ้
ไปปุบปากเลย
ดีแฮะ
<chuckles>
<chuckles>
เพิ่นขอกิน
ครับ
โอ้ยมันท่ากินเพิ่นยิ้มรับ้เพิ่นอ่อนโยนเด้เพิ่น
โอ ครับ ยามมื้อเช้ายามมื้อแลงก็สิประมาณนี้ในกิจกรรมเรา
แม่นค่ะ
แล้วพวกมูลพวกหยังนี่เราสิได้ นำไปใช้จั่งใดบ่ครับ
นำไปใช้ค่ะก็มีผู้มาซื้อไปใส่ผักแหน่ก็เราก็เอาไว้ใส่ผักเราใส่หญ้าเราก็ได้
โอ้ ครับก็คือขุดไว้จั่งซั้นล่ะแล้วเนาะ
แม่นค่ะมันเปียกแล้วเราก็เอาเปียกมาโรย
ครับ
แล้วก็เฮ็ดเป็นกองไว้จั่งซี้นะค่ะแล้วก็ตักใส่กระสอบ
โอ้
กระสอบละ40 บาท <chuckles> แม่น
โอ้40 บาท โอ้มีราคาพอสมควรเดะเนาะครับเอื้อยเนาะ
เราก็เนาะมีราคาอยู่เดะ
<chuckles>
แต่มันก็ใส่ผักงามเดะ
ครับ
หมู
อ
คนก็นิยมื
มนี่ครับพี่น้อง นี่อ้ายเลากำลังเอาอาหารมาให้
แม่น
เงียบกริบเลยบาด <laughs>
เออเก็บเลยได้กิน <chuckles>
โอ
ยังส้องสาวนี่บาดนี้เอ๊ะเบิ่งแหน่เพิ่นน่ะเพิ่นหน้าตาโอ้ยเพิ่นยิ้มท่า
<chuckles>
<chuckles> นี่นะ
น้ำลายฟูมปาก <laughs>
เออ มันยิ้มถามน้อยปูปากเลย
อืม โอ้เขากินแบบนี้เนาะครับเนาะ
แม่นค่ะกินแบบนี้มื้อนี้บ่มีกากถั่วคันมื้อใดมีกากถั่วก็สิเพิ่มปริมาณขึ้นก็สิกินส่ำนี้ล่ะค่ะแต่ละมื้อ
อืม
มื้อละขัน
หลักๆนี่ห้ำนี่ต้องมีไว้
แม่นค่ะรำต้องมีไว้
ถ้าผู้ใดคิดจะเลี้ยงก็หนึ่งก็ต้องมีแหล่งอาหารนำ
แม่นค่ะต้องมีแหล่งอาหารรำนี่ก็ซื้อในตัวอำเภอก็จะบ่เคยขาดตลาดเนาะแต่ว่าถ้าในโรงสีบ้านเราก็สีข้าวเราก็จั่งได้รำจั่งซี้นะ
โอ้ ครับ อืม
ก็ประมาณนั้น
ก็โชคดีจั่งได้ว่าซั่นซะ
แม่นแม่น
<laughs> ครับ
โชคดีจั่งได้
โอ้
เราก็ซื้อในตัวอำเภอ
ดีแรงครับ ช่องทางจำหน่ายก็มีจักแบบครับ
ก็โดยมากก็สิเป็นพ่อค้ามารับเนาะค่ะ
เอื้อย ตัวหลักเลยคือพ่อค้ามารับ
ตัวค่ะแม่นค่ะหนึ่งแล้วเราได้เงินก้อน
อืม
แล้วก็เป็นปากต่อปากชาวบ้านเนาะค่ะเนาะกินกันทั่วไปบ้านเราจั่งซี้นะค่ะเว้าไปต่อกันไปว่าเออมันบ่มีมันนะมันนู่นนั่นนี่เว้ากันไปจั่งซี้นะค่ะก็มาซื้อก็เป็นรายได้รายวันรายอาทิตย์ไป
ครับ อา ครับ ครับ อืม ครับ
แต่ว่าถ้าหลักๆเลยก็สิเป็นให้เพิ่นมารับเอาไปเป็นชุดๆค่ะจั่งได้เงินก้อนเนาะ
ครับ
ประมาณ
อืม โอ้ ดีเนาะครับเนาะ เอ้าเอื้อยครับ สุดท้ายมีหยังจะฝากให้พี่น้องเราอยากจะเลี้ยงแหน่ครับต้องมีการเตรียมพร้อมเตรียมตัวเตรียมอิหยังจั่งใดครับ
ก็ที่แรกก็ต้องพื้นที่เนาะค่ะเนาะ
อืม
พื้นที่ก็ต้องสะดวกเนาะค่ะเนาะบ่รบกวนเพื่อนบ้านเนาะ
ครับ
<chuckles> เพราะว่ามีกลิ่นมีเสียงเนาะค่ะเนาะ
อา ครับ
แล้วก็เฮ็ดโรงเรือนเนาะค่ะมีแหล่งอาหารแล้วก็
อา
จัดหาพันธุ์ที่แบบว่าเหมาะสมเนาะค่ะก็แนะนำที่เป็นลูกหมูป่าพันธุ์ผสมเนาะค่ะ
พันธุ์ผสม
แม่นค่ะถ้าป่าร้อยเพิ่นก็จะให้ลูกน้อยเนาะค่ะ
ครับ อ๋อ
ค่ะก็มันก็บ่คุ้มที่เราเลี้ยงเพราะว่าเราเลี้ยงเวลาส่ำกันได้ลูกแค่สี่ตัวห้าตัวจั่งซี้นะค่ะ
ครับ เหมือนกับมันใช้ระยะเวลาที่บ่ค่อยคุ้มกัน
ค่ะใช้ระยะเวลาเท่ากันแต่ว่าไม่คุ้มจั่งซี้นะค่ะ
อืม โอ
แล้วก็
้
แหล่งอาหารเนาะค่ะเนาะ
ครับ
แต่ว่าซุมื้อนี้ก็ดีอยู่ค่ะรำมันก็มีขายโดยทั่วไป <chuckles>
ครับเผลอๆซุมื้อนี้เขาก็มีโรงสีน้อยเนาะครับเอื้อย
แม่นค่ะ
บดแกลบให้เป็นรำบดข้าวให้เป็นข้าวปลายได้
ค่ะ แต่ตอนแรกมองว่าแบบเราหาผักหาหยังให้มันบางทีถ้าเรามีแบบเหมือนอาชีพประจำอิหยังจั่งซี้เราอาจจะบ่มีเวลาจั่งซี้เนาะค่ะเนาะ
<chuckles> ครับอืม
อาหารหลักๆมันก็จะเป็นรำจั่งซี้นะค่ะแล้วก็ไอ้วัตถุดิบตามที่แบบหาได้ในท้องถิ่นน่ะค่ะเป็นกล้วยเป็นหยังจั่งซี้น่ะค่ะเป็นหญ้าเป็นหยังอาหารเสริมเพิ่นน่ะค่ะ
ครับ อืม ครับ แต่เราลองเลี้ยงเบิ่งแล้วนี่จักชุดหนึ่งหรือบ่จักโตหนึ่งคู่หนึ่ง
ค่ะ
ลูกออกมาคอกแรกถึงสองคอกนี่เราก็จะมีความเชี่ยวชาญแล้วก็มีความถนัดเองของเราเองเนาะครับเอื้อยเนาะ
แม่นค่ะ แม่นค่ะเราสิรู้ถึงปัญหามันเอง
อืม
<chuckles>
ตัวนี้เป็นแค่นะครับทฤษฎีบอก
แม่นค่ะ
ให้กันเตรียมตัว <chuckles>
ต้องลองอะค่ะต้องลงมือทำ
ครับ
<chuckles> เพราะว่าบอกไปก็เหมือนง่ายเนาะพอเป็นเจอจริงๆเขาจะว่าโอ๊ยตอนเว้าคือเลี้ยงง่ายแท้พออีหลีคือยากอยู่จั่งซี้นะค่ะ
อะ <chuckles> ครับ อืม
เออ
เอาสุดท้ายก็จบไว้ส่ำนี้นะครับพี่น้องเดี๋ยวลูกเขาออกมานะครับบ่าวสลามก็จะเข้ามาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งนะครับฮอดมือเพิ่นจับพุ่นแล้วเพิ่นสิ
ค่ะ <chuckles>
เป็นตาม่วน <chuckles> ครับอ่ะ
ค่ะ <chuckles> มาเบิ่งตอนไก่คลอด
ครับผมเอ้าเห็นว่าเอื้อยเลี้ยงอิหยังหลายอย่าง
โอ้ก็มีหนูนาเนาะค่ะเนาะ
แม่นบ่ โอ้เอาเดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งนำกันนะครับเด้อ
ค่ะ
คลิปนี้หวัดดีเอื้อยส่ำนี้ครับผม พ้อกันคลิปหน้าครับ